ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงวิธีการเล่นของ Dextra ในสาย crit damage นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูแว็บหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูกันมานานแสนนานแล้วไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับโอเคเราจะมาดูในส่วนของไอเทมกันเลยดีกว่านะครับว่า Dextra สาย crit damage ของผมใน patch นี้เนี่ยผมออกเป็นไอเทมอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมจะออกเป็นในส่วนของ Hunter Knife ก่อนนะครับหรือว่าดาบฟาร์มตะมุตะมินะครับหลังจากนั้นครับผมถ้าอยากได้ถ้าคนดูอยากได้ EXP จากมอนที่มากขึ้นหรือว่าอยากได้กด punish ใส่หัวอีกฝ่ายนะครับให้เลือกเป็น Mr. Stabby หรือว่าดาบฟาร์มขั้นกลางนะครับแต่ว่าถ้าอยากเข้า fight เนี่ยให้ออกมาเป็น Gilded Greaves ครับหรือว่ารองเท้ากัน CC รองเท้าต้าน CC นั่นแหละนะครับโดน CC แล้วมันจะโดนน้อยลงนะครับให้เลือกนะครับถ้าเราออกอันนี้ก่อนแล้วออกเป็นรองเท้านะครับชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นดาบฟาร์มเล็กนะครับแล้วขึ้นดาบฟาร์มใหญ่ตามลำดับนะครับแต่ถ้าเราออกเป็นดาบฟาร์มกลางก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ออกไปรองเท้าแล้วก็ขึ้นเป็นดาบฟาร์มใหญ่เป็นลำดับนะครับหลังจากที่เราออกเซตนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราออกเซตนี้เสร็จปุ๊บเราจะขึ้นเป็นในส่วนของ ดาบคริเลยก็ได้ถ้าจะเล่นครินะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าเป็น Spear of Longinus นะครับ Spear of Longinus เนี่ยจะช่วยให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยลด cooldown 15%มีพลังโจมตีมากขึ้นนะครับแล้วก็ตีเป็นเจาะเกราะมีพลังชีวิตด้วยทำให้เป็นผมมองว่าเป็นไอเทมที่เหมาะกับตัวของ Dextra ที่สุดแล้วนะครับก็เป็น Spear of Longinus หลังจาก Spear ปุ๊บนะครับเราสามารถออกได้2แบบนะครับถ้าเราอยากได้เร่ง damage แบบไม่ใช้ดวงอะไรเลยเป็น Oni Arm นะครับช่วยได้มีดูดเลือดมีตีเร็วมี damage คุ้มมากๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากเร่งดวงนิดนึงนะครับอยากลองดวงก็ออกเป็นดาบคีก็ได้นะครับแล้วค่อย Oni Arm จะ Oni Arm หรือดาบคีก่อนหรือว่าดาบคีก่อนแล้ว Oni Arm อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบแล้วแต่รสนิยมเลยนะฮะหลังจากที่ออก5ชิ้นเสร็จผมเรียกว่า5ชิ้นหลักนะครับเราจะออกอะไรก็ได้ครับต่อจากนี้จะเป็นเกาะเกิดก็ได้จะเป็นทรอยก็ได้หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้แต่ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ Fairy Tooth ไปเลยนะครับเราจะได้ damage ที่แรงขึ้นนะครับแบบตีแรงๆตียับยับโบกยับยับโบกไม่พักแล้วรักไม่ละเลยนะฮะแล้วก็ตอน late game จริงๆนะครับแบบ late จัดๆเลยเราสามารถเปลี่ยนจาก Spear of Longinus นะครับเป็นในส่วนของมุรามาสะได้นะครับแต่นั้นในกรณีที่ late game นะครับเพราะว่า late game เนี่ยตัวมันจะถึกอีกฝ่ายมันจะออกของกันเยอะแล้วนะครับเราออกเป็นมุราก็จะดีกว่า Spear of Longinus นะครับแล้วก็มีลด cooldown ที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของอะไรก่อนดี รูนก่อนแล้วกันนะครับรูนก่อนแล้วกันสำหรับรูนเนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวที่แล้ว Allain ที่ผมเคยสอนมานะครับเราจะใช้เป็นรูน Awake Spirit Dragon Claw ก็ได้นะครับ Awake Spirit Dragon Claw ก็ได้มันก็โอเคอยู่พอสมควรเลยสำหรับรูนนี้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นรูน Rage Spirit Dragon Claw ก็ได้ก็จะติดคีตีคีระโบบะโบบะแรงๆนะครับหรือว่าจะเป็น Rampage เน้นดวงแม่งไปเลย Rampage แบบฟาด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 แบบติดคีหนึ่งทีก็จะกระจี้หัวใจอะแน่นอนนะครับแต่ว่าสายวันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยจะเล่นเป็นสาย Awake Spirit Dragon Claw นะครับแต่สายที่ผมแนะนำมีอยู่ 2 สายนะ Awake Spirit Dragon Claw กับ Rage Spirit Dragon Claw นะครับ Rampage นี่ผมเฉยๆแต่ว่าถ้าอยากให้มันแรงๆอ่ะอยากแบบตีแบบหัวขาดเลยทีเดียวก็ Rampage ก็ช่วยคุณได้ครับผมประมาณนี้นะรูนวันนี้ใช้เป็น Awake Spirit Dragon Claw นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็มีอัตราการคีอีก 5% นะครับหลังจากนั้นครับผมมาดูในส่วนของพลังแฝงนะครับ เลื่อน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  พลังแฝงของ Dextra มันไม่ใช่ assassin นี่เนาะแต่ว่าทำหน้าที่คล้าย assassin เนาะพลังแฝงผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับเซตนี้นะครับในส่วนของ Devourer นะครับฆ่าได้เลือดเลือดเด้งขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของDeadly Claw นะครับเร่ง damage แล้วก็ Desperate Duel เวลาตีครบ10 stack เนี่ยก็จะได้ลดเกราะมา 15% เกราะกายภาพ 15% เกราะเวท 15% แล้วก็ได้เลือดเด้งขึ้นมาอีก 15% ด้วยนะครับหลังจากนั้นครับผมเอารีเลือดมาเพราะว่าเรานัวในวง fight สมมุติว่าใช้ตีเสร็จแล้วนะครับเลือดเด้งเต็มแล้วเขาจะฆ่าเราตายเรากด heal สวนกันมาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยผมมองว่า Dextra เอา heal มาจะดีกว่าเอาแข็งมานะครับหลังจากนั้นให้เอามาเป็น Gunslinger นะครับจะได้เร่ง damage นะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครแทงได้แล้วก็มี damage นะครับขาดอย่างเดียวคือไม่มี stun แค่นั้นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการใช้ skill การเดินเกมการทำ combo เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูต่ออีกทีในเกมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเดินเกมการฟาร์มการทำจริงๆ creep ไอตัวเล็กอ่ะมันควรจะวิ่งตามผมมาแต่มันไม่ยอมตามมาผมลากไม่สุดระยะอ่ะมาต่อไปครับในส่วนของ skill 1นะครับเวลาเรากด skill 1เนี่ยถ้าเรากดค้างได้นะกด skill 1ค้างเนี่ยจะเป็นการทำให้ตัวละครเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับก็คือจะลากโซ่ลากเลื่อยมาเนี่ยเร็วขึ้นวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วเลยนะครับแล้วมันจะมีวงแดงๆถ้าเราสังเกตเมื่อกี้วงแดงๆของมันเนี่ยทำให้ถ้ามีฮีโร่อยู่แถวนั้นนะครับมันจะมีเลื่อยตกใส่หัวฮีโร่ตัวนั้นนะครับอารมณ์ประมาณแบบวิ่งวิ่งไปปุ๊บแล้วก็ปล่อยปุ๊บอ่ะเนี่ยมีเลื่อยตกใส่ปุ๊บแล้วก็ไหลมาหาเรานะครับหลังจากที่เราปล่อยมือครับตัวละครเรายังคงวิ่งเร็วอยู่แล้วก็การโจมตีถัดไปหลังจากใช้ skill หนึ่งนะครับการโจมตีถัดไปของเราเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีไกลเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เหมือน skill 2 skill 2กดปุ๊บมันจะตีไกลแต่มันจะตีอยู่กับที่ของมันนะครับแต่ skill หนึ่งเนี่ยมันจะตีไกลแล้วก็กระโดดไปฟาดหัวด้วยครับซึ่ง skill 1ก็บวก damage enchant damage เหมือน skill 2เหมือนกันแต่ skill 1เนี่ยจะบวก damage ที่น้อยกว่า skill 2เพราะงั้นผมเลยแนะนำว่าให้อัพ skill 2นำเพราะ skill 2 damage มันแรงแล้วก็ตัวละครมันเวลาตีจะเห็นว่ามีเลื่อยขึ้นมานะครับในส่วนของ passive ก็เข้าใจแอบจะยากนิดนึงนะครับแต่ผมขออธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันในส่วนของ Passive ของมันนะครับการโจมตีของ Dextra นะครับถ้าตีปกติใช้ skill อะไรเนี่ยตีปั๊บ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 เนี่ยมันจะมีโซ่ขึ้นมาเห็นไหมไอโซ่ตรงนั้นนะครับจะดูดพลังโจมตีของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมานะครับการดูดพลังโจมตี1 stack เนี่ยเท่ากับว่าพลังโจมตีมันดูดมา 2% นะครับ1 stack 2% ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุดถึง 20 stack นะครับเท่ากับว่า Dextra สามารถดูด damage จากอีกฝ่ายมาได้มากถึง 40% นะครับแต่ในเงื่อนไขที่ว่าทุกคนต้องฟังก่อนนะในเงื่อนไขที่ว่าแต่ละตัวเนี่ยฮีโร่แต่ละตัวของอีกฝั่งเนี่ยเราสามารถดูดได้สูงสุด8 stack ซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะเก็บ 20 stack นะครับขั้นต่ำเราต้องตีฮีโร่ติดกัน 3 ตัวนะครับ3ตัวให้ครบแบบเอามารวมๆกันแล้วครบเป็น 4 ให้ครบเป็น 20 stack นะครับมันจะได้ damage ที่แรงนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะได้มากสุดแค่แบบถ้าตี 1 ตัวก็จะได้สูงสุด8 stack 2 ตัวก็ 16นะครับ3ตัวก็อ่ะ20นะครับเพราะงั้นก็เก็บดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็ความแรงของ stack ที่เราได้รับจากการตี passive เนี่ยมันก็ต่างกัน เช่นเราไปตีเทนนะครับเช่นผมไปตีเทน damage สูงสุดของเทนคือ 500นะครับ2%ของ damage มันอาจจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราไปตีแบบซาต้าหรือว่าแบทแมนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเยอะกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของ ulti Dextra นะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้กดเลยตายห่าซะแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กดเลยตายซะแล้วนะครับคือในส่วนของ ulti ของ Dextra นะครับมันกดแล้วมันจะเป็นอมตะเลือดไม่ลดนะครับถ้าโดน damage จากศัตรูเนี่ยก็จะเลือดเด้งเรื่อยๆภายใน3วินะครับถ้าอัพ ulti level up มากไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะแค่ลด cooldown นะครับ แต่ก็ยังคุ้มอยู่ดีนะ การทำ combo ก็กด skill 1ลากเข้าไปกระโดดตบหัว1ที ลาก skill 1ปุ๊บตีปกติ1ทีกด skill 2ตีปกติ1ทีกด skill 2ตีปกติ1ทีนะครับเพราะการใช้ skill แต่ละครั้งของ Dextra เนี่ยมันคือการ enchant damage หรือการเพิ่ม damage มาทั้งนั้นเลยนะครับเพราะงั้นเราก็กดดีๆแล้วกันนะครับเนี่ยวิ่งป่วนลากไปปุ๊บอ่ะกระโดดทุบตบตบอ่ะเขาไม่ตายไม่เป็นไรก็ถอยนะครับ ข้อดีของ Dextra คือตัวละครของมันเนี่ยถ้าเข้าถูกจังหวะแทบจะไม่ตายเลยนะครับถ้าเข้าถูกจังหวะเนี่ยยังไงก็ไม่ตายหรอกนะครับเข้า skill 1ทุบอ่ะกด skill 2แล้วกด ulti ให้ทันในจังหวะที่เราใกล้จะตาย มันจะเป็นตัวละครที่ถึกและทนรถชนก็ไม่ตายนะครับแต่ถ้าเรากดผิดนะครับเหมือนเมื่อกี้ผมวิ่งไปผมคิดว่าเอ้ยซาต้าอยู่คนเดียวทำอะไรเราไม่ได้หรอกวิ่งไปป้างแบทแมนโผล่มาตายยังไม่ทันได้กดไม่ทันได้อะไรเลยนะครับมันก็จะเป็นข้อเสียตรงนั้นมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Dextra เป็นฮีโร่ที่ทำให้ป้อมของเกมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมขอสาบแช่งตัวละครตัวนี้ครับทำให้ผมเล่นเอรันดอร์ไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ carry assassin อีกหลายๆตัวก็โดนเขาเรียกว่าหางเลขไปด้วยนะครับสำหรับไอตัวละครบ้านี้นะครับเพราะว่าตัวละครมันเนี่ย dive ป้อมโคตรจะ OP อย่างที่เห็นว่าตัวละครมันเนี่ยเปิด ulti วิ่งเข้าไป dive ป้อมเนี่ยโดนป้อมตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลือดเด้ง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 แบบเด้งน่าเกลียดอะถูกไหมคือแบบมันเด้งน่าเกลียดเกินไปครับ ซึ่งปกติเนี่ยต้องเรียกว่าป้อมอ่ะมันตีไม่แรงครับแต่ว่าพอมีเอเด็กต้าเนี่ย patch มันเป็น patch ของ Dextra พอ Dextra dive ป้อมแล้วก็ dive โหดเกินไปแบบยืนถึกเกินไปพอ ulti หมดปุ๊บก็จะโดนป้อมยิงเบาใช่ปะในอดีตแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเล็งเห็นแล้วว่าแม่งโกงเกินก็เลย buff ป้อมกลายเป็นว่าเราไม่สามารถไปยืนแทงในป้อมได้นานนะครับต่อให้เป็น Dextra เนี่ยนะครับถ้าเรายืนโดนป้อมตีเกิน5 stack หรือ5รอบเนี่ยรับประกันเลยครับว่าวิ่งออกมานี่เลือดแทบหมดหลอดนะครับเพราะงั้นการ dive ป้อมของ Dextra เนี่ยทำได้แต่ว่ารบกวนทำเสร็จก่อนที่จะ ulti skill ของ ulti หมดนะครับไม่งั้นเราจะโดนยิงดอกแรกไม่ตายดอก2ล้มเลยครับ <laughs> ต่อให้เลือดเป็นหมื่นก็ล้มครับคือแบบแม่งแรงมากป้อมโหดมาก patch นี้นะครับวิธีการฟาร์มยังเป็นปกตินะครับชาร์จ skill 1อ่ะตบหัว1ทีนะครับใช้ skill 2ไล่ฟาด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 นะครับ ยิ่งเป็นตัวละครแบบซาต้าเนี่ยทำอะไร Dextra ไม่ค่อยได้ครับตาต้าทำอะไรกันไม่ได้นะ <laughs> แก๊งตาต้าทำอะไรผมไม่ค่อยได้หรอกจริงๆผมยืนปาดยืนตบยืนปาดยืนตบอยู่เงี้ย อาจจะบินจะบินอาจจะบินผมกด skill สบายจังเว้ยเลือดเด้งรัวๆเนี่ย chill ไหมทุกคน <laughs> chill ไหมฮะแต่ว่า Dextra ถ้าเป็น late game อะสู้กับลิปโป้ลำบากนะแต่ว่าถ้าเป็นต้นเกมก็ได้อยู่นะครับเป็นต้นเกมก็ได้อยู่เนี่ย วิ่งไล่หวดไล่ฟันไล่หวดไล่ฟันสนุกดีนะตัวนี้สนุกดีนะฮะ <coughs> แต่ว่าหลังจากใช้ ulti ไปแล้วอะตัวมันจะค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับถ้าในวง fight ใหญ่ๆเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆนะครับ เป็นตัวละครที่ตัวล้วงหลายๆตัวไม่ค่อยกล้าเข้าไปสู้ด้วยเช่นผมเล่นลิงนะครับเช่นผมเล่นลิงหรือเล่นเซเนเทียผมจะมาฆ่า Dextra ผมกระโดดอะลิง skill 1 skill 2ตีปุ๊บอะ ulti ตีปุ๊บอ่ะผมไม่ตายผมเปิด ulti แล้วยืนงัดหน้ากับมันสวนกับมันเนี่ยลิงตายนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่น damage ดีกว่าเล่นแท้งนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับ หลายครั้งมากๆเลยนะที่ผมเห็นคนเอา Dextra ไปเล่นเป็นแท้งนะครับมันรู้สึกเจ็บปวดหัวใจจุกกระเบยนะครับคือ skill แต่ละ skill มันอะ skill 1ก็ enchant damage หรือว่าบวก damage skill 2ก็บวก damage ulti ก็ทำให้ตัวเองถึกขึ้นแล้วคุณจะไปเล่นสายแท้งทำไมล่ะครับถ้าคุณเล่นสายแท้งคุณไม่มีอะไรแล้วนะครับตัวนี้ไม่มี stun ด้วยนะคือจะบอกว่าเอาไปแท้งให้เพื่อนเรียก skill ให้มันก็ใช่อยู่แหละครับแต่ว่าความสามารถของมันคือเป็นอมตะ3วิที่จะไม่ตายนะครับแล้วอมตะ3วิเนี่ยยังมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เข้าไปล้วงเข้าไปตีมี skill boost damage ทุกอย่างอีกเล่นเป็นสายแท้งบอกเลยครับว่าเสียของจัดๆนะครับการเล่นตัวละครตัวนี้อย่างที่ผมได้อธิบายไปข้างหน้านะครับทั้งรูนไอเทมพลังแฝงนะครับว่าใช้ยังไงได้บ้างนะครับถ้าเราอยากเล่นเป็นรูนตีเร็วก็เล่นได้แบบนี้รูนตีเร็วหรือว่าอยากเล่นเป็นรูน cri นะครับรูน cri รูนความเสียหาย cri ก็ได้เหมือนกันจะเป็น Rampage จะเป็น Rage ก็ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันตัวนี้ วิธีการเข้าลาก skill หนึ่งปุ๊บกระโดดตบหัวแปะเนี่ย skill มัน skill หนึ่งเวลาชาร์จนะครับชาร์จปุ๊บใช่ป่ะแล้วเรากระโดดทุบหัวมันเนี่ยครับถ้าเราทุบคนอ่ะมันก็จะโดน damage ใช่ป่ะแต่ถ้าเรากระโดดทุบหัวป้อมแบบเนี้ยนะครับเราไปตีไอ้ป้อมอ่ะนะครับเรากระโดดไปตีไอ้ป้อมเนี่ยไอ้ป้อมจะเลือดไม่ลดนะครับมันจะไม่ลดเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะมีช็อตให้ดูมั้งนะครับที่ผมใช้ skill หนึ่งลากปุ๊บแล้วก็กระโดดไปฟันเนี่ยไอ้ท่ากระโดดฟาดหัวเนี่ยปุ๊บเนี่ย damage ไม่เข้าป้อมนะครับเพราะผมคิดว่าถ้า damage เข้าป้อมมันจะแรงไปนะครับมันเป็นแบบ damage จากการ enchant นะครับหรือว่าการเพิ่มที่ทำให้การโจมตีถัดไปจากนั้นอะแรงขึ้นนะครับเพราะงั้นถ้ามันกระโดดฟาดแล้วมันแรงขึ้นอีกเนี่ยผมว่าป้อมอยู่ได้ไม่นานครับแป๊บเดียวน่าจะล่องลอยหายไปครับ ในส่วนของ skill หนึ่งเราสามารถกดค้างได้อย่างที่เห็นนะเวลากดค้างปุ๊บมันก็จะวิ่งเร็วต่อให้โดน stun หรือโดนอะไรมันก็จะยังวิ่งเร็วอยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็น skill เอาตัวรอดในเมื่อก่อนอ่ะ patch เซิร์ฟ meta นะครับกด skill หนึ่งปุ๊บหลุดจาก stun เลยแต่ว่าตอนนี้ไม่หลุดละนะครับถ้าหลุดนี้โกงไป <laughs> นะครับโกงไปโกงไปถ้าหลุด ก็เวลาเล่นพยายามอย่างเดียวนะครับพยายามอย่าโดนดึงเข้าป้อมแล้วไปตายนะครับ คือตัวเนี้ยไม่ได้ตายกับคนหรอกจริงๆนะครับถ้าเป็นเกมนำเนี่ยไม่ตายกับคนหรอกตายกับไดป้อมนี่แหละนะครับตายกับไดป้อมหรือตายกับโดนไอ้แก๊กมันดึงเข้าไปฆ่านี่แหละนะครับ คือวิธีการตายของมันมีไม่เยอะถ้าตอน late game นะ ไม่วิ่งเข้าป้อมน้ำก็วิ่งเข้าป้อมใหญ่หรือว่าโดนเขาดึงเข้าอ่ะแต่ถ้าเป็น fight ปกติน่าจะตายลำบากมากๆครับยิ่งเป็น fight ใหญ่ๆนี่ตายยากจัดนะครับ สาเหตุที่มันจะตายกับป้อมเพราะว่าป้อมจะตีเป็น stack ตอนแรกอะตอนมันเปิด ulti มันก็ดูดเลือดได้เยอะอยู่แหละดูดปุ๊บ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 แต่พอตอนหลุดออกมาปุ๊บโดนป้อมยิงแรงๆนะครับป้อมมันจะตีแรงเป็น stack นะ stack 1เบา stack 2แรง3แรง4แรง5แรงนะบอกเลยโดนยิงหัวขาดแน่นอนฮะ ฟาร์มไปเรื่อยตัวเราฟาร์มตะมุตะมิไปเรื่อยๆ skill หนึ่งก็ดีนะแล้วก็ในส่วนของ ulti นะครับ ulti ของเราเนี่ยจะทำให้เราโดน damage แล้วก็แบบเด้งเลือดใช่ไหมแต่ว่าเด้งเลือดแต่ละครั้งอะแต่ละฮิตที่เขาทำใส่เราครับมันจะเป็นแค่ 20% ของ damage จำนวน damage จะไม่เกิน 20% ที่เราจะรีเลือดนะครับเช่นอะไรเช่นเราเจอลิงกระโดดมาทุบหัวเราทีละ 10,000 นะครับแต่เลือดเราเนี่ยมีจำนวนประมาณ 10,000 เหมือนกันนะครับถ้าเราเปิด ulti ปุ๊บเนี่ย เราจะรีเลือดแค่ประมาณ 20% ของ damage ทั้งหมดที่ลิงมันทำนะครับมันจะไม่สามารถแบบตี 10,000 ปุ๊บเลือดรี 10,000 เลยไม่งั้นมันโกงไป <laughs> นะครับไม่งั้นมันโกงไปมันก็เลยแบบรีได้ทีละ 20% 20% แต่ถ้าถามว่ารีทีละ 20% มันเยอะไหมก็เยอะพอแล้วนะครับหรือว่าทุกท่านคิดว่าเยอะไม่พอนี่ skill 1เวลาชาร์จปุ๊บกระโดดทุบป้อมเห็นปะเลือดมันจะไม่ลดเลยนะครับ skill 1ผมก็รู้สึกว่าก็ดี skill 2ก็ดีนะครับ boost damage boost damage boost ได้แบบการโจมตีมันแรงขึ้นนะแบบฟาดแรงขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีผลกับป้อมนะครับไม่งั้นอย่างที่บอกไปว่ามันจะแรงเกินไปเนี่ยกระโดดทุบปุ๊บเนี่ย ป้อมเลือดไม่ลดนะครับป้อมเลือดไม่ลด ก็เป็นตัวเข้า fight ที่เล่นสนุกนะครับใช้คำว่าเล่นสนุกตบมันแต่ว่าเนี่ยฮะ late game ผมบอกว่าไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับตายเพราะไปยืน fight ในวง fight อ่ะไม่มีหรอกนะครับจะมีแต่ตายเพราะโดนดึงเข้าป้อมเนี่ยโดนดึงเข้าแล้วก็โดนลุมสกรรมยำเท้าเนี่ยก็จะตายแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลามันยืน1-1นะครับเวลามันยืน1-1กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าแบบมันได้ยืนอย่างที่ผมบอกนะว่ามันมี stack ในการดูดพลังโจมตี 20% นะครับนอกจากที่มันจะดูดพลังโจมตี 20% ของอีกฝ่ายแล้วนะครับดูดไม่ใช่ 20% แต่ดูด 40% ก็ได้พลังโจมตีมา 40% ใช่ไหมแล้วไอ้ตัวที่โดนดูดมาครับ damage จริงของมันก็จะลดตามไปด้วยนะครับเช่นผมมียอน damage 10,000 นะครับโดน Dextra ดูด damage ไป 16% นะครับโดน Dextra ดูด damage ไป 16% เท่ากับว่ายอนจะ damage ลดลงมานะครับ damage ยอนจะโดนลบอีก 8,600 นะครับก็จะเหลือแค่แบบประมาณ 8,400 นะครับเรียกได้ว่าบอบบางแล้วก็ damage เบาลงพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวละครที่โดน Dextra ตีก็ทำให้ Dextra มันโดน damage เบาลงด้วยแล้วไม่ใช่แค่มันที่โดน damage เบาลงนะครับเพื่อนๆที่โดนไอตัวนั้นตีก็โดน damage เบาลงเหมือนกันเพราะตัวนี้ขโมย damage จากอีกฝ่ายมานะครับถ้าให้พูดขโมย damage ก็คล้ายๆเลเซอร์หรือว่าลาซอในเกม .A2 นะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ตามไปเรื่อยฮะตัวละครนี้ คือจริงๆอ่ะตายกับป้อมตัวเนี้ยนะครับตายกับป้อมสถานเดียวหลายรอบนะครับคือไม่ค่อยตายหรอกครับกับคนกับ fight แบบปกติแบบ fight นัวๆไม่ตายหรอกนะครับจะตายกับแบบโดนดึงโดนดูดหรือว่าโดนอะไรแล้วโดนท่าแปลกๆตายในป้อมอ่ะนะครับจะสู้ไม่ค่อยได้นะ แล้วก็อีกอย่างตอน late game มันอาจจะสู้กับริโป้ไม่ค่อยได้นะมันไม่กล้าเก่งขนาดนั้นฮะ แบบป้อมตอนแรกอ่ะมันจะยิงไม่แรงเว้ยมันจะแอปนะครับมันจะแอป damage ใส่เราแต่พอ late game เนี่ยโคตรแรงเลยแล้วดู damage เราดิทุกคนกระโดดแบบฟันหนึ่งทีอ่ะแบบละลายคู่เลยนะครับปาดปุ๊บหายหมด คือเวลากด skill 2อ่ะมันจะปาดแบบผมคิดว่า skill 2ดีกว่า skill 1เพราะ skill 1อ่ะ enchant damage จริงแต่โดนแค่ตัวเดียวแต่ skill 2นี่คือใครมาอยู่ข้างหน้านี่คือฟาดหัวหลุดหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปเล่นตามนะครับแล้วที่สำคัญนะครับใครดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับสำหรับเกมนี้จริงๆถ้ามองว่าจบได้ตั้งนานแล้วทำไมไม่จบคืออยากทำ3ทางครับวิถีสตรีมเมอร์ฮะจริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับทำ3ทางวิถีสตรีมเมอร์ แล้วก็การตายของเราไม่มีอะไรมากครับก็ตายเพราะโดนป้อมตีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ การตายของผมไม่มีอะไรฮะตายเพราะโดนป้อมตีล้วนๆนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกมยังไม่จบก็คงเพราะว่าผมไปห้าวซ่า55บวกแหละนะครับจริงๆเนี่ยการตีป้อมมันก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวไงผมกรอคลิปเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเดี๋ยวเอากอปึ๊บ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 ไปถึงตอนที่จบบ้านเลยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
Here we go.